สามสิบเกียบ
เทตัวเดียว
ไป
ทำยังไงโอโอบังกันนะจะบาดซิมครับซิมซิม
เฮ้ย
อืม
โอ้ตื่นแล้วบ่ครับตื่นตื่น
เตือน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 
ตื่นตื่น ตื่นกินของสดครับผมพี่น้องครับ มาฮอดหน้าร้านแล้วเหรอ มาครับปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องเอ้อ มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบ เท่าไหร่ยี่สิบแปด เมนูประจำ เมนูประจำช่องปีใหม่ อ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้ายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
อ่า ตัวที่สองบ่นี่ โอ้พี่น้อง
โอ้อันตรายเลย เห็น
อ่า เออเดี๋ยวให้เพิ่นขายก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเราสั่งไว้แล้วบ่เป็นหยัง ลูกค้าก็กำลังหลั่งไหลมาอยู่นะครับ อ่า ได้สั่งไว้บ่ล่ะ บ่เพิ่นหลายอยู่ดอกเนื้อเพิ่น มื้อนี้ ตตัวนั้นเป็นเป็นเนื้อสะโพกนี่เนาะอ้าย
เนื้อสะโพกครับผม
เดี๋ยวให้พี่เลาแต่งกันนะครับ
ครับส่วนนี้สะโพกบวกดาง
เนื้อเด้งๆเลย อ่าเนื้อเนื้อเด้งๆไปเลยครับผม
ตามครับครับ
อ่า อ่าเป็นสามพอดี
ส่วนแถมไปเกินกิโล
อ่า
ครับผม
อ่า จ่ายตังค์ไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องไปยามบ่วงหนูต่อ <laughs> โอเคขอบคุณครับอ้าย
ครับผม
ขอบคุณครับลูกค้าเพิ่นกำลังหลั่งมานะครับ กำลังมาจากกรุงเทพ <laughs> ไป
หนูสิขาดบ่วง
<laughs> โอ้ยใช่บ่ มาแต่กรุงเทพตัวนั้น
บอกมาทางไหนมาทางไหน
เราก็มาแต่กรุงเทพคือกันแต่เรา เอาล่ะครับผมถึงสำนักงานเถ้าแก่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่น้องครับ เถ้าแก่เราครับผมพี่น้องครับ
อ่าสวัสดีครับ
เถ้าแก่นึ่งข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อต้มน้ำ
บ่เติมน้
โอ้
ต้มน้ำ
ต้มต้มน้ำมาได้หนึ่งเนาะโอ้ โอเคมื้อนี้เป็นของครีเอเตอร์ใหญ่เฮาเพิ่นจัดให้ได้ลุงเออ
ำครับเอาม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 า
ห่วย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  โอ้
มาครับมามามา
ใจเย็นใจเย็นนะครับเด้อ
หวัดดีเหรอเดี๋ยวบางสาวหวัดดีอยู่บ่
ฮู้แล้วครับหวัดดีเลยมื้อเช้า
โอ้บ่เนาะ
บ่
จะสุดตัวแล้วก็แต่กันหวัดดีได้
ผู้นี้ผู้หนึ่งครับผมพุ่น โอ้ มื้อนี้เป็นอาหารสิงโตนะครับผม กินเนื้อแล้วก็จะไปหากินปลาต่อสิไป
นะครับ
โอ้ยสู้ให้ก็ได้
ว่าครับพี่น้องว่าตับกับกระเทียมหน้าเนี่ย โอ้พี่หอดอันนี้บนต้นมะพร้าวพี่น้อง
อู้
ครับพี่น้องมาโอ้น้ำลายแตก โหร้ายไปเลยแล้วเอ้า อืม อืม แซ่บเนาะแซ่บเสือพี่น้อง
อืม
แจ๋ว
แบบ
ขอมาเลือดไว้ก่อนนะครับ
แบบเสียงไปตลอดนะ
มาเลือดแล้วก็จุนี่ซอยไปแล้วครับ
ตัวนี้ก็ตัวนี้ได้รุ่นเก่าเลย
มา เดี๋ยวรออันของสุกของเพิ่นครับผมพูนเบาบาด
เอาสุกเลยละสุกแล้ว
ของสุกเพิ่น
หาหมองว่างพันดู
มีไงโอโอบังกันนะจะบาดซิมครับซิมซิม
เฮ้ย
อืม อืม
อืมทำยังไงเลยครับ
อืม อืม
ต้องเฮ็ดจังซี่ตัวนี้
ครับ
อืมอืมอืม
แซ่บเนาะ
อืม
โดนโดน เนี่ยละเรือนี่แซ่บแห้งเนี่ยกินกูมือบ่ไร
เออ
นี่ครับผมพี่น้องครับ
โอ้
เอาละ
แซ่บเนาะ
โอ้ยทำโอโอ
โอเค มามา
โอ้ยบ่ให้ได้กด
อืม
นี่กำลังกดนี่เอาสิเอาหยังอีกเอา
เอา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 เดือดสามสิบเก็บ
แล้ว เทศตัวเดียวได้แล้วเป็นอย่างมันใช่
ไป
หวาน
ฮึบ
อืม
กินตับดีกว่าบ่
อืม
จุไข่หลัง
เพราะว่ามันเป็นจะได้ มันเดี๋ยวจะคนมักคือว่าหรอวะ
อืมมันกึดกึดดิเห็นไหม
นี่เรามา
มาครับผมพี่น้องจัดไปครับผม
หนึ่งสองสามสี่
ร้านแอนเดอร์เฮา ลุงแบงค์จัดให้ยกเขียงเลยมื้อนี้
เจ้าว่างพินหมอง
เนี่ย
น้ำจิ้มกับตก
อ๋อ
อืมอืม
เออให้มันไกลๆกันในตีเบิ่งมาควมถวยกันอยู่
อืมอืม อืม
แต่มันยากมันเนาะ
อืม
นะพี่น้องมา จวดคือเก่า
อืม
ของแสบนี่คนมักพี่น้อง
อืม
อืม โอ้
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 เสียงมันสดเลย มือ
คือว่าบอกว่าไง ของมันแสบอยู่เดียว
บ่
อืม
อืม
อืมผมมาลำนี่ครับ
แถวเขาดีเนาะ
เว้ย
เอาโลดยกโลดบ่เอาดอกยกโลด
บ่ว่าแต่แก้วแล้วแก้วก็ดี
แม่นบ่
เอ้ยเบิดอันนั้น
แอวเราแอวเราสุดยอดแฮงเด้อ
ไปเฮ็ดหยัง แอวแบบไหนไปเฮ็ดหยัง
อืม โอ้ซอยใหม่เนาะ
ว่าอ๋อ
ช่วยเดี๋ยวจะใหม่นั่นบ่
ตอนนี้เอาโลด
อืม
ท่านนี้ หาเมียอ่อนๆดอก <laughs> ตอนนี้ยกให้เลย
ไปทางเขาที่สันเดียว
เออ
มันนั่นกุ้ย
เอ้าใครล้างบักลายมันไปทางไหน
ว่า แขวไปอยู่แต่ว่า
แอวบ่ไป
แอวแอวมันไปดีอยู่
โอ้บ่
<laughs> แต่มันบ่ได้ทำการแสดงโดนแล้ว
อืม
อืม อืม แซ่บเนาะ
เอามา
ครับ บ่เสียเป็นในเฮ็ดเองกับมือ
น่ะ บ่กินดิบอีหลีบ่เด่น
กินยกกิน มึงสิสดคือเสี้ยนลังให้เบิ่ง
มันสิออกหูดังเลย อือ จะมักปวดมากได้
บ่มีดอกห้างดอก
สมัครมากครับเลย
เดี๋ยวอะไรตัวไปอินเถอะหอดกำลังฟันค่อยๆอยู่
อืม
โอ้จูเฮาก็แซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม อยู่กับทาย
เอาเคลียร์ตรงนี้ ใครหลอกใครล้างมันน่ะ อืม
อืม ว่าแล้วสดจะหนาวว่ะว่า
มาครับ
เออบอกบอกว่ากินเองเลยเนาะใครล้างมัน
สดสนามเลย เนี่ยสนาม
เอานี่ เดี๋ยว อะไรตอนนี้ตัว โอ้
โอ้ บ่าวหน่อยคือกินข้าวแซ่บแท้ หืม กว้างจุ่มกินเบิดเลยน่ะ
อืม ขอบคุณครับ
โอ้
กินลงไป
กินหลายๆเนี่ยเราแก้เขานั่นน่ะ
ยิ่งข้าวเหนียวมันบ่หนาวตัวเขาอ่ะ
มันค่อยมีแห้ง
แม่นอีหลี กินข้าวเหนียวบ่หนาว
เปิดเรื่องอยู่ มันบ่ค่อยอยากทำการแสดง
เจ้าถ่ายคลิปเด้อให้เราเป็นคนลงงมกับพญาแบง
โอ้ยบ่ยากดอก
ลงไปน้ำตกหัวพิษ
ลงตึกเดี๋ยวได้ตัวปาก
น้ำมาเลย
ฟังอยู่มึงเด้อ
ไอ้เว้นออกทาง
ถ้าขับมันนวด
ทางกับโน่น
ต้องหามากะ
มันเป็นความสุด
โหอยู่บนโน่นน่ะ
ก็ไอ้ทางเขียว
ทางเป็นหลอก
ก่อนหอดบนโน่น
อืม
เออฟังมันหลังแห้งคู่ตัวมันวะ